สวัสดีครับ พลาย love มาอีกแล้วครับ ช่องพลาย love มาอีกแล้ว วันนี้ฝนตกริน ยืนคู่กับพ่อพายชุมพลนะครับ พายชุมพล พายชุมพล โอ้ หุ่นชาย love โอ้ สูงเกือบซ้ำเหรอ สูงเกือบซ้ำเหรอ หุ่นไหม หุ่นเพียวล่ม โอ้ ขออนุญาตขึ้นมาเทิงเกยก่อน โอ้ย ฝนตกรินค่ะ มื้อนี้ฝนตกริน ฝนตกรินเฉอะแฉะ หลบฝนนะคะ ช้างหลบฝน ทางนี้ก็รอรับนักท่องเที่ยว
รอฝนอยู่ครับ
รอฝนอยู่ <laughs> รอคนชื่อฝนหรือว่ารอฝน
รอฝนครับ
รอฝน
รอฝนก็ยังไม่ได้อยู่เนาะ
โอ้ เป็นตานั่งดีแท้วะ พาข่อยนั่งลูกข่อยก็คือตื่นว่าซั่น
พิเศษ พิเศษ
ว่าพิเศษบ่
นั่นบอกแล้วบ่เชื่อว่ารอฝน
โอ้ รอคุณฝน เอาอันฮ่มบ่เจ้า เอาฮ่มบ่ เอาฮ่มบ่ โอ้ อุ้ย เกือบซ้ำพ่อใหญ่ชุมพลแล้ว เกือบซ้ำ
เกือบซ้ำแล้ว
ถ้าบ่คาเกือบนี่ ถ้าบ่คาเกือบนี่ซ้ำเลย
เจ้าลงดีๆ เด้อ เจ้าน้อย เจ้าสิฆ่า เจ้าสิละล้านลงไปเลยเด้
เออ ข่อยก็ข่อยจับอยู่
ไหลเลยนี่ บ่แม่นมันได้เลื่อนนะ มันได้ไหล
ตอนนี้มันได้ไหลแม่นบ่ ข่อยก็ค่อยๆ อยู่ ข่อยสิย่างไปทางใด
พี่รถแต่เล่า
ข่อยมาทางดากดอก ข่อยบ่ไปทางหน้าดอก
คู่ไหลหลายเทื่อแล้ว
คู่ไหลหลายเทื่อแล้วติ
ท้องยังบ่ทันไหล
พ่อใหญ่ชุมพลเจ้าอย่าเศร้า ข่อยสิไปเอาหญ้าให้กิน เอา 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 เออ
กูก็บ่ค่อยได้ตัดหญ้าหรอก
วันนี้ชาย love บอกว่ามื้อนี้ผมออกมาชมวิวทิวทัศน์ซื่อๆ ครับ ย้อนหลันเลิฟมาบ่มันเลยอันฝนรินมาเลย ตอนอยู่เฮือนบ่ทันฝนตกใด <laughs> ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ออกกำลังกายวันฝนพรำ
ช่วงนี้ช่วงฝนริน เขาว่าช่วง เพราะว่าช่วงเป็นตาร้อนอยู่บ้าน
เลิฟห่อหญ้ามากิน ห่อข้าวมากิน แต่บ่กินไง
นี่เขาว่าเปิดโทรทัศน์
แต่ว่ามาลักกินของเพิ่นว่ะ แซ่บ แต่ว่าของเจ้าของบ่กินแหม นี่ นี่ นี่แม่นี่เสี่ยงไว้นี่แซ่บ <laughs> แต่ว่าอันนี่หญ้าเพิ่นเสี่ยงไว้เอาไปให้กิน กิน แต่ว่าของเจ้าของห่อมาบ่กิน
เออ จอดไปแล้ว จอดไปแล้ว อ้าว มาแล้ว เออ เรียบร้อย มาแล้ว มาแล้ว เอ้า มาอีกแล้ว ครับ แหละ
หลบฝนนะคะ หลบฝน เออ หลบฝนกัน กินให้หมดเด้อ อย่าได้เจ็บเด้อนี่ บ่มีเหลือ แต่ว่าเลิฟนี่เจ็บให้เลิฟนำแน่เด้อ
เก็บแต่ขี้ตัวหญ้าบ่เคยบ่ได้เก็บ
นี่ เราทำงานอยู่ นี่ โรงช้างเผือก ตรงนี้นะคะ โรงช้างเผือก โรงช้างเผือก ฝนตกริน น้อยแปะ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 
ว่าพอมาหามาก็ให้เขาถ่ายรูปกับซัก
บ่แม่นอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อก็ยังดีเนาะ ผมไทยแล้ว
บ่ทันได้ถ่าย บ่เป็นหยังไปขอถ่ายเพิ่นก็ได้ดอก
บ่แม่น ถ่ายเอาเองแล้วส่งให้โอเปโตเลยว่าซั่น
บ่
ฮะ มาแน่บ่มาแน่แล้ว ต้องเป็นบ่บางคนก็
เบิ่งท่ายืนเลย ท่ายืนกิน เบ้อ เพิ่นสิเทียบรุ่นซะแล้ว เกือบแล้ว เกือบสูงซ้ำแล้ว เกือบแล้ว ถ้าบ่ค่าเกือบนี่สูงซ้ำ <laughs> อีกจักปีวะสิซ้ำนี่ อีก 4-5 ปีนี่
โอ้ย ตาจะค่อยดอกมาตัวนี้ ปีหน้ามันกว่านี้แล้ว มันไทยทอง
หมอนี่บ่เคยถ่ายท้อง
เออ ถ่ายท้องแล้วบ่
นี่เบิ่งมันลงโค้ง
ฮะ
ฮะ
ถ่ายท้องบ่
บ่
โอ้ เขาว่าถ่ายท้องปุ๊บยืดเลย
มีเป็นอันนั่นเที่ยหนึ่ง
ถ่ายท้องเลย
แฮปปี้ แล้วก็มีถ่ายท้องอยู่นั่นเที่ยเดียว มีถ่ายอยู่สองเที่ย ตั้งแต่เกิดมา
เขาว่าถ่ายท้องปุ๊บจะเบิ่งเด้อบัดนี้
โอ้ ถ่ายพยาธิประจำค่ะ
ไปเอาหมอลงก่อนไป
กินยาบำรุงของหมอลงกรประจำ
สร้างนี่บ่ถ่ายท้องนี่สร้างแบบใด
เออ เนี่ยก็มาในสันทายนี่
เบิ่งท่านั่งพ่อใหญ่เกด สร้างน้อย ข้อบ่ทันเต็มที่ เบิ่งอันพ่อใหญ่บุญทุ่มมันก็นั่งม่วนปานหยังแล้ว นอนหดทั้งข้อได้พุ่นเหรอ
ตัดนี่เศร้าๆแล้วฝน
เพราะกันเริ่มกำลังข้อบ่ทันเต็ม เบิ่งมันหนักพอบ่แม่น 80 โลพุ่นติ <laughs> เริ่มข้อใหญ่ เริ่มใหญ่แน่แล้ว
มันเริ่มนิ่งแล้ว เดี๋ยวมันก็หูเองแล้ว ก็เทียบไปเทียบมาแล้ว
ฝึกครับ ฝึก
ไปเรื่อย
ฝึก วันนี้วันฝนพรำพรำพรำ ฝนตกรินย้อยๆ แปะๆ ฝนตก ฝนตก เดี๋ยวรอดูแขกล็อตนี้ก่อน ถ้าไม่ขึ้นก็กลับบ้านเลิฟ โอ้ สีห่มคือหวานแหววดีแท้ สีชมพู สร้างน้อยก็เอาห่มน้อยอะเนาะ สร้างใหญ่เพิ่นก็เอาห่มใหญ่ โอ้ ฝนตกแฮงตัวละนี่ เพิ่นคือนิ่งดีแท้ละ
เราดูคนถูกเขาละมา จายาเมียงเมนู
เลิฟบอกว่า ถ้าบ่คาแยงนี่ผมสิเล่นน้ำฝนให้เบิ่ง <laughs> คือสิเย็นดี รอแขกล็อตนี้ก่อน ถ้าไม่นั่งก็จะกลับบ้านนะคะ กำลังแสดงอยู่ เดี๋ยวเพิ่นแสดงแล้วก็สิออกมา
น่าปลอกบ่อดงแล้วกินบ่หอนส้มจริง ส้มจริงอ่ะส้มใบข้าวบ่หอน โอ้ อันเวลาแล้วมวยหอนมานี่เลย
กลับบ้านแล้วเลิฟกลับบ้านแล้ว ระบบสั่นสะเทือนนะคะไม่ใช่ระบบกันสั่นว่าได้ใส่ไม้กันสั่นนะคะแต่ระบบ สะเทือน ฝนตกฝนย้อยฝนย้อย มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งขับรถ ห่มเอาไว้นี่บ่ต้องห่มดอกคน แล้ว ฝนตกกลับบ้านก่อนฝนตกกลับบ้านก่อน เอาพันย่ำเฮามาฝนคือเศร้าตก <laughs> เฮ้ยเอาผู้หมานเนาะ ไปแหกหมานให้เขาฝนตกบึ้มบึ้มบึ้มตอนเขาขนอยู่อัน บ่ฝนบ่ตกได้บัดพ่อเลอไปฝนตกบึ้มบึ้มบึ้ม <laughs> ผู้คนหมานเนาะเฮ็ดจังไดก็หมานเนาะหมานคนให้หมานเฮ็ดจังไดก็หมาน กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว โอ้ยคนผู้หมาน ไปกี่คนแขกน้ำเขาฝนตกบึ้มบึ้มบึ้ม <laughs> พัดออกมาฝนเศร้าตกอีกแล้วเออเอาไป หมู่เขาว่าออกมาหยังเขาว่าโตหมานนี่เขาว่า ผู้หมานเนาะออกไปก็มีแต่แนวหมันหมาน หาลังเที่ยวออกไปนักเรียนเต็มบ่ขี่ก็มี <laughs> คนหมานคนหมาน ย่านหมาเด้ หมาผู้ใดล่ะ อยานะอยาแลน้ำก้นนะ แดงอยู่แต่แดงบ่คือกันนะ กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเลิฟ หูตาทางกลับบ้านนี่แหละเลิฟ โอ้ยคนผู้หมาน อยู่เฮือนฝนบ่ตกเด้หมู่เพิ่นขนเอาว่าแขกหลายกะสิมาซอยขนเพิ่น พอออกมาฝนตกบึมบึม <laughs> เขาบอกว่ากลับบ้านฝนตกแล้วเขาว่า ก็เลยกลับบ้าน กลับบ้านนะฝนเท่าตกอีกเหรอ โอ้ยไปอยู่กับฝนตกห้ามเขาเขาไล่ไล่เขาบ้านฝนเท่าตกจ้อย <laughs> โอ้ยคนหมานเนาะเฮ็ดจังไดก็คือ พอเวลาเลิฟกลับบ้านนะคะฝนเซาตกจ้อย ฝนไม่ย้อยเม็ดเลย <laughs> แต่เวลาเลิฟไปฝนตกบึมบึมบึมจนในกั้งห่มโอ้ย เขาจะไล่เมียบ้านไปไปไปคนหมานนี่ กลับบ้านโลดว่าสั้น กลับบ้านแล้วครับเลิฟกลับบ้านแล้ว อันนี้รุ่นระบบสั่นสะเทือนนะครับระบบสั่นสะเทือน สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ ไปฝึก ไปฝึกค่ะ ยังไม่ได้ทัวร์จริงหรอก แค่ฝึกเฉยๆ หูยาวเร็วมาก นี่ไอ้หนุ่มเฮอร์ปี้นะเนี่ย ไอ้หนุ่มเฮอร์ปี้ของจริง ไอ้หนุ่มเฮอร์ปี้ ขายาววันละศอก แม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ โอ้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  ขอโทษ ขอโทษ ขออยู่เครื่องลำเลย เจ้าจะสอยดากคอย เอามัวแต่ถ่ายคลิป ฮะ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม